สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ เช่นเดิมนะคะ กับช่องมาริสา channel และเสน่ห์จันทร์สวยๆกันเช่นเดิมนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์ป่านะคะ เสน่ห์จันทร์ที่เราสวยงามแบบนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำสูตรเด็ดเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเสน่ห์จันทร์ของเรานะคะ โตวันโตคืนงามไวแบบนี้นะคะ ด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็คือเสน่ห์จันทร์นะคะ ที่เราเอามาเพาะไว้นะคะกำลังแตก ยอดแทงหน่อแทงกอนะคะ เสน่ห์จันทร์เขียวค่ะ เสน่ห์จันทร์หอมนะคะ เสน่ห์จันทร์ดำค่ะ รดน้ำด้วยสูตรนี้เป็นประจำนะคะ ต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะ ก็จะแทงหน่อออกมานะคะ แทงหลอดออกมาโตไวแบบนี้นะคะ ต้นนี้เราก็เพิ่งเอามาเพาะนะคะ เราสั่งมานะคะ เขาก็เริ่มแทงหน่อออกมาแล้วนะคะ สำหรับสูตรที่ว่านี้นะคะ เพื่อนๆก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สูตรที่ว่านี้นะคะ เพื่อนๆเราก็ทำเป็นปุ๋ยน้ำค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือขี้วัวค่ะ เพื่อนๆขี้วัวที่ ขี้วัวขี้ควายนะคะ ตามท้องไร่ท้องนาตามถนนหนทาง หรือถ้าไม่มีจริงๆ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะคะ ขี้วัวที่เราใช้นะคะ วันนี้เนี่ยก็ปริมาณครึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ที่เราใช้กันนะคะสำหรับวันนี้เราจะทำน้ำหมักกันนะคะ ย้ำเราทำน้ำหมักกันนะคะเพื่อนๆ และน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือทั้งหมด สิบ ลิตรค่ะ ที่เห็นอยู่ในถังนี้นะคะ ทั้งหมด สิบ ลิตรนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆจะห่อขี้วัวด้วยผ้าหรือด้วย เราก็นำขี้วัวนะคะ เพื่อนๆเทใส่น้ำเลยนะคะ เทใส่น้ำแบบนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีผ้าที่จะห่อนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาไว้ให้มิดชิดแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆ เราก็จะมีน้ำหมักขี้วัวใช้กันแล้วนะคะ เป็น น้ำหมักที่เราสามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้อง หมักไว้นานมากนะคะหมักแค่ข้ามคืนก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะมาให้เห็นตัวอย่างน้ำหมักที่เราหมักไว้ให้ดูแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือเราก็ใช้ผ้าที่เป็นตะข่ายค่ะห่อขี้วัวไว้เสร็จแล้วเราก็หมักไว้แบบนี้นะคะสามารถอยู่ได้นานนะคะน้ำหมักตัวนี้นะคะได้นานถึง ห้าถึงหก เดือนเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีเสียค่ะ ประโยชน์ของน้ำหมักขี้วัวนะคะก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้เป็นอย่างดีนะคะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆเราไม่ได้มีกลิ่นเหม็นของขี้วัวให้เพื่อนๆได้ ได้ได้ฉุนขึ้นมาเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะง่ายๆนะคะ เพื่อว่าต้นไม้ของเพื่อนๆจะ สวยงามสวยวันสวยคืนนะคะสามารถใช้ได้กับพืชผักสวนครัวไม้ประดับไม้ดอก ไม่ว่าจะเป็นบอนสีเสน่ห์จันทร์ของเราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ
อันนี้คือน้ำนะคะทั้งหมดห้าลิตรนะคะแต่เราจะใช้น้ำหมักขี้วัวเพียงแค่ครึ่งแก้วแค่นั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าห้าลิตรเราใช้แค่ครึ่งแก้วนะคะแต่ถ้าสิบลิตรนะคะ เราจะใช้น้ำหมักทั้งหมดหนึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะมีน้ำหมักธรรมชาตินะคะที่จะลดพืชผักสวนครัวของเพื่อนๆนะคะหรือว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ขาว รสเสน่ห์จันทร์ขาวนี่จะงามเสน่ห์จันทร์ไม่ใช่เฉพาะเสน่ห์จันทร์ขาวอย่างเดียวนะคะเสน่ห์จันทร์หอมเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเสน่ห์จันทร์ป่าทุกชนิดนะคะได้หมดทุกเสน่ห์จันทร์เลยค่ะ ไปค่ะเรานำไปฉีดพ่นหรือว่าลดตามโคนต้นไม้ต้นเสน่ห์จันทร์ของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะง่ายๆนะคะถ้าเพื่อนๆมีขี้วัวที่บ้านนะคะใช้ปริมาณเพียงเล็กน้อยก็สามารถรดน้ำพืชผักสวนครัวของเพื่อนๆได้ทั้งสวนเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะคะ
ทีนี้เราก็มาทำการรดต้นไม้นะคะจะใส่บัวรดใส่แก้วรดหรือว่าฉีดพ่นทางใบก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะจะรดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะเพื่อนๆว่างช่วงไหนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็รดได้เลยนะคะง่ายๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ หมักไว้แค่หนึ่งคืนค่ะ เสน่ห์จันทร์ป่าของเรานะคะเสน่ห์จันทร์สวยๆของเราแบบนี้นะคะเราก็เพาะไว้นะคะเราก็สามารถรดได้เลยนะคะเสน่ห์จันทร์เขียวค่ะเสน่ห์จันทร์หอมค่ะ ลักษณะใบแต่ละอย่างก็แตกต่างกันนะคะเสน่ห์จันทร์ดำนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้เราก็ลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็มาพาเพื่อนๆมาทำสูตรง่ายๆสูตรเด็ดนะคะที่ทำให้เสน่ห์จันทร์สวยงามแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ